หลังจากนี้อาจารย์จุ๊บอยู่ตำแหน่งเนี้ยนิเทศศาสตร์ก็จะอยู่กับสำนักศิลป์ประมาณสัก4 ปี
แต่ต้นโพลงมาแล้ว
เออลานโพนะ
ตัดทิ้งทำไมก็ไม่รู้ ไม่รู้ครับอาจจะข้างในมันอาจจะกวงแล้วก็ได้
ใช่ใช่
ถ้าข้างในกวงต้องตัดทิ้ง
ข้างในมันกวงไหม
ไม่กวง ข้างในคือตัดได้หมด มาแล้วสี ไอ้หนึ่งอยู่ไหนวะไอ้หนึ่งล้อท้ายอยู่ไหนหนึ่งหายไปไหนแล้ว
วันนี้
หอยก้าก็มาแล้ว
ไหน หนึ่งเดียวในโลกครับ
เออเหมือนมันจะมีอะไรแต่จริงๆมันไม่มีอะไรนะ
ตามที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งในดวงใจ
เข้าใจแล้วมันอยู่ด้วยกันสองคนมันก็กุ้งกิ้งกันอยู่สองคนหนึ่งก็จะมีความกุ้งกิ้งอยู่ในตัวเอง
บอกตอนไอ้นี่เกียมบอกตอนจะถึงมอน่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวบอกวนไปสิ
วนนี่
มาแล้ว
อ๋อวนนี่เหรอ
อาการเสียงไม่ไหวแล้ว
อาจารย์ก็รู้
ได้ไปกินข้าวค่ะอาจารย์
ดูแลมันด้วย
กาใครสองคน คู่คู่
ไหนทีมงานหนึ่งเดียวอยู่ไหน
มันมากันตั้งแต่มัธยม
หนึ่งขี้แตก
แล้วไอ้นั่นก็แบบไม่นึกถึงใจเพื่อนเลย จริงนะไอ้เนทก็ยอมเขา
เนทมันยอมเพื่อนอ่ะ
เลยเก็บตังค์เพื่อนกัน
เพื่อนกันนะมันไม่ได้
เดี๋ยวไปย้ายที่จอดรถ
เฮ้ยบอกในกลุ่มเลย
เดี๋ยวส่ง
กี่บาทอ่ะส่งไปในกลุ่ม
บอกอาจารย์
เดี๋ยวนี้ของจัน
อาจารย์เขาโอนอาจารย์เขาโอน
เฮ้ยจันโอ๋เขามีตังค์ให้ไม่ใช่เหรอ
เขาโอนให้ครับ
เขาโอนให้ครับ
จันโอ๋เขาโอนให้น่ะ
ของกู
พิมพ์ลงในกลุ่มเลย
อ๋ออันนี้มันแยก
มันไม่ใช่ของเราไงของเราอยู่ตรงนู้นอันนี้หนังสือพิมพ์ใช่ไหม
กับแปลง
แล้วสรุปของเราจะเป็นอะไรตีคริสต์มาสเหรอ
เตรียมกิน
ก็จะปา
เราบอก
วิชาเนี่ยวิชาอาจารย์โอ๋อาจารย์จูอาจารย์เต่าเหรอ
ใช่ครับ
มี
วันนี้รวมกันเทศ
คนเดียว
แล้วหรือไม่
ไม่
เห็นมันส่วนหนึ่งการเรียนการสอนกูก็ให้หมด ที่เกียจหัวคะแนนหัวทำไมวะ
สรุปอันนี้ต้องเก็บกับอาจารย์ผม
งั้นก็พรุ่งนี้เจอกัน10 โมง
อาจารย์โอ๋ดิ
เนาะส่วนหนูจะตื่นสาย
เพราะอาจารย์โอ๋แกบอกให้บอกแก
ว่าจะไปที่ไหน
ของกูรวม
สาเหตุที่มันต้องบอกก่อนปีใหม่เนี่ยที่จะบอกอาจจะต้องจองรถหรือจองเขาเดี๋ยวแบบคิวมันชนกัน
ก็เดี๋ยวส่งได้ส่งสลิปให้ปอให้ปอส่งให้
รถนี่ไป
รถบัส
สองประตู20หน้าต่างเหรอ
เดี๋ยวกูกินข้าวกินยา
เดี๋ยว ไปอบรมที่
สองแถวอ่ะ
สองแถวอ่ะ
จะเดินมานั่งสองแถว
เอาจริง
ไม่เอา
โอ้
แล้วเด็กมออื่นนั่งรถแบบตู้
กลับ
อ๋อตอนที่ไปนะ
ทุกคนนั่งรถตู้กูเดี๋ยวขึ้นรถสองแถว
แล้วนี่ไงเหมือนหมอนทอง
เขาเล่าให้ฟังแล้วเขาเล่าให้ฟัง
แล้วคนฝันมาก
อาจารย์ภูก็นั่งรถสองแถว
ก็ไม่ได้
เราก็ประมาณ
ภูมายัง
ไปดูวะ ไปไหน
อาจารย์นี้แหละอาจารย์จะไปละ
ไม่อันนี้ไม่ได้มาคืออันนี้กูจะเสริม
10 โมง10 โมงโอ้โหก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คุณผู้ชม11 โมง9:30ได้ไหม
9:30ก็ต้องนัดเพื่อน
พรุ่งนี้ก็มันก็เวลาเรียนปกติอ่ะ
เออ
ได้รีบพูดรีบไป
ใช่กูมีประชุมข้างล่างอีก11 โมงก็งานนี้นี่แหละจะมีงาน9:30นะบอกเวลาเพื่อนใหม่ บอกให้ครูเพื่อนใหม่9:30
ตอนนี้
ได้ป่ะ
โชคดี
นี่
ก็บอกตรงนิ้ว อุ้ยแล้ว
มันก็ต้องเปิดไฟอยู่แล้ว
อ๋องี้มัดงัดสองอันเลย
อันนี้มาเสริมเพราะมันโล่งเกิน
แล้วใครมัดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้
ก็เดี๋ยวขึ้นไปมัดทีเดียว
อ๋อ
ลงมาเปิดว่างอีก
เรียกว่าเปิดไม่ถึงชั่วโมงหมด
นั่งระบายสี
จะเป็นอาจารย์ขนาดนี้จะทำไป
ซื้อมาหมดแล้วครับ
ร้อนนะ
ใช่
ไม่ร้อนนะ
ร้อนแต่กูขึ้นไปข้างบนไง กูไม่ได้ห่วง
เดี๋ยวให้โทรมาอยู่ เอ้ยเกียวนี่เอง รอพอดีเลยเพื่อนกำลังจะเข้าแล้วไอ้เหี้ย กูกำลังจะเข้ามอแล้วตอนแรกอ่ะ ไอ้เหี้ยเปิดเข้ามาดูดิอ้าว
แต่แรกแล้วว่าจะเอาแป้งขัดซื้อแป้งขัดลงมาขัดสีเก่าออกก่อนไหมจะได้ถอด จะบอกไม่ต้องหาทำไปเลย
ให้ทำเพิ่มเหรอคุก
ก็ทำเพิ่มเหรอ
ทีมงาน จะกินข้าวก่อนเปล่าจะลุยเลยหรือจะกินข้าวก่อน
ก็ตื่นอ่ะ ซื้อแต่เพิ่มอีกเท่าไหร่ ต้นจะหมดเต็มมา
เฮ้ยหนึ่งมันเอาอ่ะ
ปลดเชือกออกปลดยังไง
ไปแกะนู้นก่อนดิ
ไม่ได้แล้วนะพี่
อันนู้นเราแกะได้ ฮะ
ก็ปลดนี่หรอ
ก็ปลดออกดิก็รถเขาจะเข้าอ่ะ กูได้ออก
ไม่รู้แหละมันล่มจอดไว้ก่อนนะ
ร้อนรถป่วย
จอดลง
ได้เลยครับ
กำลังจะปลดเชือกให้เลยจ้ะ หรือว่าจะเข้า
ไปปีนเลย
มันล่มเลยจอดก่อนแต่ว่า เดี๋ยวของอะไรอย่างเงี้ย
รถอาจารย์เป็นอะไร
ยืมรถอาจารย์ ตอนนี้ใครอยากเอารถจอด สองแถวไม่เลยพี่
อ๋อผมใช่ไหมของผมเป็นชุดไทยครับแต่งชุดไทย
แข่งอะไรรู้มึงนะกลัวตกรถไฟฟ้าหมดทาง
ไปนี้สั่งปะ ลูกอารมณ์แบบตลกตลกอ่ะ
เอา
อารมณ์แบบขำๆอ่ะ
เออแล้วไปรอตั้งนานลง เขาบอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเรา
ไม่น่า
เอาจริงอะยอมเสียตังค์ซื้อ60 กว่าบาทอยู่
กูไม่น่า
แต่อย่างนั้น
กูไม่น่าหลวมคอเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรของพี่เท่านั้น
นี่เรียนไปพูดเลย
แต่ก็นานหน่อยเสียเวลา
ไม่ได้ผมพี่ทำแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มาแล้วหัวมีแล้ว
มีแล้วใช่ เขาไม่ให้ลงเนี่ย
กูมีแล้วแต่กูใช้เบอร์เก่า
ไม่ได้ไปนะคุย
ใช้ไม่ได้
ไม่รู้
เปิดแล้วแต่กูใช้ไม่ได้
ของใครก็ได้ แต่อย่าเป็นของกูนะเกลียดแย่
เวลาเป็นสุดเกินแบบ
มาเราไปกินข้าวมา
ไอ้บอสเนี่ยมันอยู่ไหนมันจะมากี่โมงอ่ะเราคิดว่ามันแล้วหนกจะมา
บอสมากี่โมง มันไม่รู้จักเรา
กินได้เปล่า
ยังไม่เห็นมันออกมาเลยว่าจอด
เดี๋ยวทำพวกนี้ให้เสร็จทีเดียวค่อยบิน
ยังไม่เห็นมันออกเลยนอนอยู่
ที่จริงไงอ่ะ นี่กันไกลอยู่ตีนคิ้วน่ะ
พี่คู่แบบ
ผ่อนปี22ผ่อนปี22เดือนอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันให้วงเงินมึงเท่าไหร่
กินนี่เหรอ
ถึงเมื่อไหร่
ร้าน
โกหกว่าไหนเนี่ยแต่ตั้งเลย
ว่าไปไหน มาดูดิ
ตอนไหนไอ้ปอไอ้กูผสมสี
ไปเซเว่น
หมายถึงถังที่จะใส่ผสมอ่ะ
ไม่มันไม่ต้องผสมนี่มัน
มันเป็นสีแดง
มันเป็นสีแดงสองอันเลยปะ
ไม่ต้องผสม
อ๋อ
ไอ้ถังที่ใช้กันเมื่อวาน
อุ้ย แรง
ไม่ถ้า
แรงน้องแรง
ถ้ามันคนในถังเลยถ้ามันใช้หมดมันจะแข็งไอ้ครีมไอ้ถังที่ว่าซื้อกันน้ำเมื่อวานอยู่ไหนอ่ะ
อย่างน้อยอ่ะถ้าจะใช้ใน
อย่างน้อยก็ไม่ลงขี้เหร่
ไปอยู่คู่กันมาคนละอันแล้วก็ใส่แก้วไปคนละถัง
โอ้โหวันไหนเสร็จอ่ะ
วันไหนอ่ะเอาถังในห้องน้ำก็ได้มั้งถังในห้องน้ำอยู่ไหนอยู่
แต่ก็ได้อยู่นะแต่เราใช้คู่กันแต่คู่กันมันเล็กนะ
ก็นั่งเพ้นเป็น2 วันอ่ะ
โอ้โหคู่กันใช้อะไรกินคู่กันเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
นั่งเพ้น
แต่ต้องหาให้ใส่ใหญ่ๆแก้ว
น้องแก้วกะละมังถัง
ไม่จะไปเอากระมัง
เอาถังอ่ะผมเนี่ย
ทำอยู่ในห้องน้ำในเรือนเขียวอ่ะ
บันไดพวกมึงใช้กันปะพื้นท้านเนี่ยข้างบนลงมา
ก็เอาไปพอเปลี่ยนเล็กดิ
เอาตัวเล็กไปดิ
ถึงว่า
มึงสาดข้างบนก่อนดิแปรงลวก
ใช่ไงขอคำข้างบนกันใช่เอาจะบันไดไป
แล้วพอมันแห้ง
ไม่พอใช่ป่าวะ เต็มมึงยังไม่เลยขัด เฮ้ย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 
ขาว
ด้วยเหรอ
เรื่องทำนี้เสร็จแล้ว
ไม่เกี่ยวเรา มันต้องไปเรียนรู้ได้แล้ว
จะเอาไหนวะไม่ไหว
ไม่หนัก
ชีวิตจริงชอบเล่น
ชีวิตจริงไม่ได้ลง
เราไม่กูไม่ลง
ให้คนไปเรื่องก่อนเลย
กูกะ เรากะกูได้ลงแค่
ตัวละครเต็ม
ตัวละครเต็มแล้วจะลง
กูได้ลงตอนคนไม่ครบอ่ะ
ใช่
นัดสุดท้ายอ่ะ
ใช่
กูเล่น10 คนอ่ะ
แม่นัดสุดท้าย
แล้วนะ
ปลูกอะไร ปลูกอะไร
จะใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
จริงแม่ง น่าเกลียดจริงแม่งลง
ไม่อะไรกันอย่างเงี้ย
ก็ลมมันพัด ยังไม่ได้พัด
แม่งลงกันทุกนัดเลยอ่ะเก่งเกิน
เราจะเลือกทำที่อะไรให้กูกับแกมลงตัวจริงวะ
กูว่าเลือก
ปีหนึ่งไหม
ว่าเลือกแม่งเลือกเอ็มบี
ทำซุ้มนี่ ข้างบน
กูมาถึงปึ๊บ ก็ยังน่าสำรองอ่ะ
ว่าแข่งกูนั่งเออให้อ่ะ
แต่ไอ้คนที่ลงนะไม่ใช่คนที่มาซ้อมอ่ะ
แต่น่าเกลียดจริงที่แบบให้มาซ้อมแต่ไม่ลง
เหมือนไอ้พวกที่ลงบอลเล่แต่ว่าที่ใครให้ลงบอลเล่แล้วว่าคนตัวสำรองเปล่าไม่เป็น
บอลเล่มีคนเล่น
เออ
ขัดคนเลย
น้องถ้าน้องคนนั้นไม่มาน้องปีอะไรปีสอง
ปีหนึ่ง
ถ้าไม่มาคือแบบ
มันแพ้เลยแพ้ไป
ได้ของกูเป็นแบบนี้กูซ้อมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เพื่อนผมมาอีกสองคนนะพี่เดี๋ยวเอาจับเข้าไปเลย ไอ้เหี้ยสองคนนั่นแหละลงแทนตัวจริงแทนกูสองคน
ไม่แต่กูเห็นนี่ถึงมีสองบนอยู่นี่
เลือกตำแหน่งเลือกตำแหน่งอย่างดีเลยตอน
โค้ชนาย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 
ตอนเลือกคัดเสร็จรูปมาไหนตำแหน่งไหน
มาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยสี่ห้าคน กูไม่ได้ลงกันสักคน
ไม่แล้วคือแบบ นักกีฬาคณะอื่น
กูเล่นกองกลาง
คณะเรานั่งดูดบัตร เปิดชื่อ
กูเล่นกองหลังไม่อย่างดีอ่ะไอเบียร์ยังไม่ได้เลย
ใช่ไหมว่ากีฬาสีเป็นวันเดียวที่กูไม่อยากใส่เสื้อคณะเลย
ไอเบียร์ยังไม่ได้เลยคุยแม่ง
ตัวแอคอะตัวแอคชนะ ไอ้เหี้ยดูถอดไอ้ดาวชนะหรอ
ของกูปีที่แล้วเป็นอะไร
ไอเบียร์แม่งยิงไม่ผ่านกูเลยวันซ้อมยังไง
เล่นโคตรเออ
วันซ้อมแม่งไม่ผ่านกูเลย
แล้วเราไปนั่งรอสนามกัน
โอ้ยไม่ดิพี่แล้วลงไปทำโมเป็นวิ่งด้วย
มีไอ้หมอนไก่บอสไปคัดด้วยตอนนั้น
ไอ้บอสติดหน่อย
ไอ้บอสติดแต่บอสไม่เอา
บอสลงบาส
ไปเล่นบาส
ลงบาสมันก็ติด
แต่กูถ้ากูฟื้นเริ่มดีขึ้นแล้วถ้าไหวกูจะกลับมาตี
มันยังรอโคตรนานไม่นัดทุ่มหนึ่งไม่มาถึง2 ทุ่ม
ปีนี้ไม่ลงอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
เอาแต่ปีนี้เขาไม่อยู่
ปีนี้กูไม่ลงนะ
โอ้ยเหมือนเดิมมันก็มาดูเหมือนเดิม
เอาแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาที่นั่นนะ
แต่ก็พวกเขาเต็มหมด
กูส่งตัวแทนไป
อะไร
ไอ้ปี
ไม่ว่างไม่ว่างไป
ไม่ได้กิน วันลงแบดดิ
ไม่มีใครเก่งเลย
กำลังทำนี่กันอยู่ ซุ้ม
ปี65ใช่ปะปี65ที่เรียนอ่ะที่เรียน
งานจริงก็วันที่19 20 21 งานสวนนะ
บอลโดนมือหน่อยเดียวลบ
กูเล่นการเล่นการ
ได้ทำเลยโอ้ยนี่ทำแล้ว
แต่กูเป็นกองหลัง
ยิงไม่นะ
ไม่เหมือนวอลเล่เลยวอลเล่ขาดคนเนี่ย
เยี่ยมกับโดนไอ้นี่ดิของเราอ่ะ
ไปเลยนะครับ
แต่เดี๋ยว
ตัวกูมากเลย ตัวกูมากเลยแค่นั้น
น้องต้องแบบนี้
เยี่ยมเป็นตัวสำรองนั่งอยู่เล่น
จำตอนที่กูลงแล้วก็จับบอลผ่านแล้วออกแล้ว
ไม่มีของใส่
น้องไม่เอา
ก็บอกต้องไปดู
กูบอกอยู่ไอ้สัตว์ก็มันเป็นหลุมหนักกูเอามือกูขาอย่างนี้ละโอ้โห
ในห้องน้ำเลย
กูมี
เดินเข้าข้างหลัง
เป็นเนาะแต่มัน แม่งมีหลุมข้างหน้า แม่ง
น้องน้องงี้ไม่ได้น้องไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยปีนี้มึงก็ลงยี่
ไม่เอา
ลงไปขับ
ปีเดียวกูเข็ดแล้วไม่ลงอะไรอยากดูเนี่ยเอาจริง
ลงเลย
ไม่นั่งดูนะ
ปีนี้
ไม่ลงกีฬา
วิ่งไม่ไหวแล้ว
เออฟุตบอลยังโอเคอ่ะฟุตบอลอ่ะฟุตบอลไม่ได้หน่อย
เฮ้ยวอลเล่ได้นะเว้ยวอลเล่ขาดคน
วันเลยปีนี้ค่ะ
ไม่เอาแล้วผมเล่นผมไม่เอาแล้วนะ คนที่ปื้มไม่อยู่
ต่อ
เออพี่ปื้มอยู่
เดี๋ยวกูไปเชียร์
แต่เขาจะมามั้งเขาจะมาช่วย
กูอยากเล่นบอลไหมฮะ
อันนี้มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า แคมปัสแคมปัส แสงวิบวับวิบวับให้ดูข้างหน้า เป็นไง สวยไหม แสบตามาก
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งมาใหม่เนี่ยได้แต่กี่โมง นี่อยากสั่งไม่ดูเลยตอนสั่ง สั่งไหนนะ
อันนี้คือจบใช่ไหม
ก็คือเหมือนแบบว่าแกเอาสอง
ไป
ปลายตัดประตู
หมดแล้ว
ก็ได้เลย
ถูกเลยใช่ไหม
เห็นไหมเห็นมันเป็นไง ก็รู้ดิเอ้ารู้ไปเลย
ไกลไม่คมไง
พรุ่งนี้ก็อีกสักวันแล้วกันอาจารย์
ไอ้สองฝั่งนี้ไม่ต้องการใช่ไหม ไม่ได้การได้ไงงงมัน
ไม่เอาตรงนี้ออกไม่ได้กลาง
มันไม่สวยเลยอ่ะ
มันเหล็ก
อันนี้ไม่ได้เอามาให้กูลอง
แต่เนาะ
แล้วมันเป็นปลา
ไม่ไม่เอาแบตก็ได้เพราะว่าปกติแบตมัน แล้วมีไอ้เนี่ยที่มันจะต่อก็ได้
นอนได้เลยเนี่ย มึงลองฝั่งไหนมึงลองฝั่งเดียวเหรอ